สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินอีกแล้วนะครับผม วันนี้ครูอ้วนมากับแม่นะครับแม่ทักทาย FC ครูอ้วนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดึกแล้วแม่ง่วงนะครับ แล้วก็ครูเอนะครับผมทักทายแม่ยาย นะครับ วันนี้ครูอ้วนนะครับ มาดึกๆนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงแล้วแม่ 4 ทุ่มกว่านะครับ4
สี่ทุ่ม
ทุ่ม วันนี้ครูอ้วนมานะครับ บอกข่าวดีนะครับ พี่น้อง FC ของครูอ้วนทุกคนนะครับ วันนี้ครูอ้วนจะนะครับ ทำเขาเรียกว่าอะไรแม่
ปลาเงินปลาทอง
ปลาเงินปลาทองนะครับ ไว้โปรยนะครับ ไม่ถวานนะแม่นะ ในพิธีขึ้นบ้านใหม่ของครูอ้วนนะครับ ที่จะมีขึ้นนะครับ ในวันที่8 ธันวาคมนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องท่านใดนะครับเนาะอยู่เลาะๆนี่กะมาอำนวยอวยพรผูก ข้อมือข้อแขนครูอ้วนได้เด้อครับนะครับ วันนี้ครูอ้วนจะพามาทำเนี่ยครับนี่นะครับ นี่พี่น้องครับปลานะครับปลาตะเพียนนะครับ ใช่ไหมครับแม่ เนี่ยปลาตะเพียน นะครับปลาตะเพียน <laughs> เจ็บคอผู้เฒ่าเจ็บคอนะครับนี่ตัวน้อยๆนะคะพี่น้องนี่ เอ๊ะคือน้องบุญเลยตัวน้อยๆนะครับ นี่นะครับปลาตะเพียน เงิน นะครับปลาตะเพียนทองปลาตะเพียนเงินนะครับ อันนี้ความหมายของมันมีอะไรบ้างนะครับ แม่ความหมายของปลาตะเพียนนะครับ มีอย่างไรก่อนครับแม่ครับ ความขยันหมั่นเพียรใช่ไหม อะไรอีกกุย
ความพากเพียร
ภาคเพียรขยันหมั่นเพียร แล้วก็เพียรพยายามนะครับ ทุกอย่างนะครับกว่าสิได้มาเป็นบ้านหลังนี้ก็ต้องใส่ทั้ง3อย่างเลยนะครับ ก็คือความภาคเพียรนะครับ แล้วก็ขยันหมั่นเพียร อะไรนะแม่
จากแม่บ่มี
แล้วก็เพียรพยายามนะครับ ก็คือว่าต้องตั้งใจเฮ็ดตั้งใจสร้างนะครับ พี่น้องครับวันนี้ครูอ้วนจะพามาทำเนาะ นะครับ ก็เลยนะครับ บอกก่อนนะครับว่า จะเป็นบางคนเอาเพื่อนเอิ้นกะละพึกนะครับ หรือว่าดอกสวรรค์หรือว่าเหรียญโปรยทานนะครับเนาะแต่ว่าแบบของครูอ้วนนี่จะใช้เป็นแบบรูปปลานะครับ ปกติเขาจะใช้ดอกไม้ครูเอก็ทำอยู่หรอกพี่น้อง แต่ว่าริบบิ้นเป็นสีทองนะครับ มันก็เลยจะ เป็นประมาณนี้นะครับ มันก็เลยจะดู หยุบหยับ อันนี้แม่ทำใช่ไหมครับ นี่แม่ทำนะหรือเอทำนะ นี่ก็สวยดีนะครับ แล้วก็ ที่ครูอ้วนทำนะพี่น้องครับ นี่ยามพระด้วยครับพี่น้อง ยาม <laughs> ว่าอีวานยามเลยนะครับ แต่ว่ามันใส่เวลาโดนนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเตรียมง่าย แล้วก็นี่เป็นปลาสีคู่ นะครับ วิธีทำนะครับ นี่เรากดลงมาหามือหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ วิธีทำนะครับ พี่น้องต้องตัดนะครับริบบิ้นนะครับ อันนี้ครูอ้วนใช้ของยี่ห้อนี้นะครับของ TW นะครับริบบิ้นห่อเหรียญโดยเฉพาะนะครับ พี่น้องของ TW นะครับ ขนาด2มิล ไอ้22มิลไหมเขาเขียนไว้ว่าอะไร ราคา35บาทนะครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่า2มิลอะไรอย่าง22มิลหรืออะไร2เซนติเมตรหรืออย่างของเขาเอิ้นนะเอิ้นพูดถึงนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้วิธีการทำนะครับครูอ้วนจะยกตัวอย่างสีเงินนี่แหละนะครับว่า วิธีการทำพี่น้องพับครึ่งเลยนะครับพับครึ่ง อันนี้นะครับ ขนาดความยาวนะครับความยาวประมาณ22เซนติเมตรนะครับความยาวประมาณ22เซนติเมตรนะครับ นะ ความยาวนะ22เซนติเมตร แล้วก็พี่น้องพับครึ่งนะครับบีบเลยนะครับ บีบเลยนะครับพับครึ่งนะครับ นี่พับครึ่งเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ ตรงปลายนี้เจียนให้มันแหลมนะครับพี่น้องเจียนให้มันแหลมนะครับมันนี่ได้ยัดลงไปในหูในช่องได้ง่ายๆนะครับเนาะ นะครับ เสร็จแล้วก็ วันนี้ก็ให้พี่น้องนะครับ เอามาเส้นหนึ่งก่อนนะครับเอามาเส้นหนึ่งก่อนนะครับ เอามาเส้นหนึ่งก่อนเดี๋ยวอ้วนไปนั่งข้างพี่น้อง นะครับมาเส้นหนึ่งก่อน แล้วก็เส้นที่สองนะครับ มา ให้เอามานะครับ คล้องกับตัวแรกนะครับ และเส้นที่สามนะครับก็คล้องกับตัวนี้นะครับ นะครับนี่คล้องกันไปสลับกันไปไหมครับพี่น้องคล้องสลับกันไปสิเด้อ แล้วก็ตัวนี้ก็คล้องกับตัวแรกนะครับแล้วก็เอาปลายของมันเนี่ย นะครับเนาะไปยัดลงรูนะครับไปยัดลงรูของตัวนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มาทีนี้เขาก็แต่ง งามๆเลยพี่น้องนะครับ นะครับเอาแต่ตัวนี้เป็นสีละ แม่นบอก นะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ ควรเกิดความสับสนครับพี่น้องครับ เด้ออย่าฟาวเด้อพี่น้องเด้อ คล้องตัวนี้นะครับเนาะ คล้องตัวนี้นะครับ นะครับ แม่เล็กงง ถูกแล้วถูกแล้ว เอาตายเฮ็ดมืดมือบ่เป็นอย่างนะครับเพราะเปิดกล้อง ผิดเลยนะครับเอาไหม เอาใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คล้องตัวนี้ คล้องตัวนี้มานี่โอ้ย หัวตัวนี่ว่าแล้วบ่ แล้วก็คล้องตัวนี้ขึ้นถึงโอ้ยพี่น้องเฮงสีนะครับนี่ เด้อนี่เด้อ คล้องกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องมาที่นี่ก็เอาหางมันนะครับเขาคล้องหางนะครับเนาะ คล้องหางตัวนี้พี่น้องแล้วก็เอาหางไปยัดหัวนี่นะหัวตัวนี้เด้อนี่นะครับ มันบ่ได้เบาแล้วได้นี่นี่นะ นี่เป็นอันนี้เป็นเริ่มต้นนะครับเนาะเราจะทำดอกจะทำอะไรก็ต้องเริ่มต้นแบบนี้หมดเลยนะครับเนาะ เราก็ใส่เหรียญลงไป อันนี้มันริบบิ้นเส้นน้อยนะครับมันนี่ใส่ได้พอดีกับเหรียญบาทนะครับเนาะถ้าเป็นเหรียญ2 บาทนี่ก็จะอ้วนเกินไปนิดหน่อยนะครับ นี่ก็เหรียญไฟนะพี่น้องนี่เห็นว่าไม่พอดีเลยถ้าเป็นเหรียญ2 บาทมันนี่ไงจากน้อยนะครับนี่ เสร็จแล้วพี่น้องก็ ดึงเอาตัวนี้ลงมาล็อกนะครับล็อกมานะครับพอหางมันมามันบ่พอหักตัวนี้ลงเข้าเกาหางนี่ไปล็อกนะครับเนาะตัวนี้ไปแล้วมันบ่เกาหางตัวนี้ขึ้นไปล็อก นะครับเนาะ เสร็จแล้วตัวสุดท้ายนี่สำคัญไม่ได้เป็นตัวล็อกทั้งหมดนะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้นะ เอาโค้งนี่มายัดลงหูนะครับพี่น้องครับ มากับอียูพอดีนะครับพี่น้องสิเฮ็ดดอกก็เอียงก็สร้างนะครับ มันก็สิเฮ็ดได้ง่ายพอดีนะครับเนาะแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ พลิกกลับด้านนะครับผมพลิกกลับด้าน พี่น้องก็เก็บนะครับ เก็บ2สายนะครับโดยการพับเข้ามานะครับ พับเข้ามายัดเข้ามาซื่อๆนะพี่น้องแค่2สายที่อยู่ฝั่งเดียวกันทั้งเฮ็ดฝั่งนี้นะ เขาก็ยัด2สายนี่ เป็นปลาแล้วได้พี่น้อง เป็นปลาแล้วเด้อไปเถอะโปรยให้พี่เขาน้องเขามือขึ้นบ้านใหม่เนาะ เขากับปลาเขามานี่ฝั่งนี้นะครับพี่น้องเขาก็ตัด แบบนี้ ก็ตัดอันนี้เจียนให้มันเป็นอันโค้งๆนี่จักหน่อย ให้มันเหมือนกับสรีระของปลานะครับ กลับด้านนะครับพลิกกลับด้านเจียนให้มันเป็น เหมาะกับสรีระของปลานะครับปลา นะครับ อันนี้ให้กระเจียน เจียนให้มันเป็นแบบ คล้ายๆสรีระของปลาเด้อพี่น้องครับ นี่นะ นี่เห็นป่ะครับเสร็จแล้วพี่น้อง เป็นปลาเงินแล้วเด้อ นะครับเอาต่อไปปลาทองนะครับพี่น้อง ปลาทองนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่นี่ ครูเอพี่ว่าเจ้าน่ะเป็นคนไทยให้พี่ เจ้าไทยได้บ่มันกลับกล้องได้บ่นี่ กลับกล้องบ่ได้เนาะอ่ะ บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเดี๋ยวครูอ้วน เริ่มจากตัวแรกนะครับทำแบบนี้นะครับพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย
เห็น
เห็นไหมเห็นชัดปะ
เห็น
เห็นชัดแท้เด้อ
ชัด
เจ้าเบิ้งไว้เด้อ แล้วก็เอาสายนะครับสายที่สองนะครับ มาคล้องตัวนี้นะครับ เอาหัวมาคล้องหางนะครับเนาะ
ยกขึ้นอีกนิดนึง โอเค
ประมาณนี้ แล้วก็เอาหางนะครับเอาหัวนะครับ มาคล้องหางนะครับให้หางสี่ขึ้นไปเทิงเด้อบัดนี้ สี่ครบทั้งสี่ทิศนะครับพี่น้อง นี่เด้อ นี่นะครับเนาะ จัดแต่งหน่อยนึงนะครับเนาะ นี่เห็นว่าครับมันนี่เป็นหางสี่สี่สี่เหลือหางไปทางนี้เนาะเหลือหางไปทางนี้เอาหางตัวสุดท้ายมานี่ คล้องใส่ตัวนี้นะครับนี่ คล้องใส่แล้วเนาะคล้องใส่ตัวนี้เขาก็เอาหางของตัวนี้นะครับเนาะ กระดาษอีเหลี่ยมแน่เด้อพี่น้องเอา นี่เอามาคล้องก่อน เอามาคล้องก่อนนะครับนี่ เห็นไหม เสร็จแล้วเราเอาหางยัดลงไป นี่ยัดลงไปในนี้ เดี๋ยวนะระวังหัวไม่หลุดเด้อ หัวหลุดบ่หลุดเนาะ เราก็จัดแต่งให้งามๆ เห็นชัดไหมคุย
ชัด
กระดาษไม่ได้เหลี่ยมแน่ นะครับเนาะ นี่ เอาเหรียญมาคุย เห็นชัดอยู่ใช่ไหม
ชัด
เอาเหรียญมานะครับนี่ เหรียญนี่ก็มีความเป็นมงคลอยู่แล้วนะครับมีรูปในหลวงเห็นปะจังเหรียญนี่ก็เป็นในหลวงรอเก่าของเขานะครับพี่น้องนี่ พับตัวนี้ล็อกลงมา พับตัวนี้ลงมา ตัวนี้มาแล้วเนาะเอาตัวนี้ไปล็อกเห็นปะ นี่ ตัวนี้ไปแล้วเนาะเมื่อกี้ตัวนี้ไปเนาะเอาตัวนี้ไปล็อกนี่ เมื่อกี้ตัวนี้ไปเนาะเอาตัวนี้มาล็อกแต่ว่าตัวสุดท้ายนี่พอล็อกแล้วให้เอายัดลงหู มองนี่เด้อพี่น้องนี่นะยัดลงหูนี่เด้อ นี่นะครับเนาะยัดแล้วก็ดึง แต่งให้มันมั่นอีกรอบนึงนะครับพี่น้องเสร็จแล้วนี่เป็นปลาเลยเด้อพี่น้อง บัดนี้มันนี่เป็นเห็นป่ะครับมันนี่โค้งขึ้นอย่างนี้เนาะ เฮาเลือกเอาเฮาเอามองใดก็ได้เฮาเอาลายใดก็ได้ครับเฮาเก็บนะครับเอาลายนี้ก็ได้เนี่ยเอา เราก็เก็บเฮ็ดเป็นครีบเป็นหางนี่ เก็บให้มันไปทางเดียวกันนี่พับ เห็นไหมครับอันนี้ก็ไปทางเดียวกันนี่ เราก็ยัดลงหูนี่นั่น เห็นไหมครับมาเป็นครีบเป็นหางเลยเนี่ย เป็นปลาแล้วเนี่ยบัดทีนี้กรรไกรมาเร็ว เราก็แต่งเอาที่ครับพี่น้องเราอยากได้งามปานใดก็ได้ด้วย ปลาตะเพียนนะครับเนาะนี่ เราก็เจียด เจียดให้มันงามนะครับเนาะ เฮ็ดเป็นครีบ ครีบนะคะเนาะ โค้งๆในจักน้อยเนาะครีบ เขาเอิ้นว่าเอียงก่อ กระโดงกระโดงของปลา นี่ โค้งลง หางแบบนี้เอาหางบางนี้มันแหลมโพดเนาะครับเนาะ ค่อยๆโค้งเห็นปะ ค่อยๆโค้งเข้าก็ได้ในตัวนี้ก็ได้นี่เห็นปะ พี่น้องครับนี่ นาน แล้วเสร็จแล้วพี่น้องนี่นะครับเนาะ นี่ปลาเต็มคลองแล้วครับพี่น้องนี่ นะพี่น้องเห็นชัดนะเมื่อกี้เนาะ นี่ ปลาเต็มแล้วครับนี่นี่เห็นบ่นี่ปลาตะเพียนตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับเนาะเอาไว้โปรยนะครับแสดงออกคือปลานี่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับปลาตะเพียนนี้ จะอยู่คู่คนไทยประเพณีไทยประเพณีโบราณนะครับ ก็คือว่าบ่ว่าอียังขนาดออกลูกไม้นะครับเนาะเขาก็สานปลาตะเพียนเพราะว่าปลานี้มันอยู่คู่น้ำนะครับคนไทยเราเนาะในน้ำมีปลาในนามีข้าวมันที่ได้ชื่อว่า มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องบ่อึด
อยู่ในขบวนขันหมากนำ
นะ
อยู่ในขบวนขันหมากนำ
อยู่ในขบวนขันหมากน้ำพี่น้องนะครับเนาะใน
เวลาเขาหาบอิหยัง
นี่เด้อปลาตะเพียนนะครับเนาะ สำหรับโปรยนะครับในพิธีขึ้นบ้านนะครับขึ้นบ้านใหม่แบบโบราณนะครับโบราณไทยโบราณไทยอีสานโบราณใช่ไหมครูเอ
แม่
นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับในส่วนอื่นๆนะครับมีอย่างแน่ควรอีค่อยๆลงนะครับเพราะว่าควรกะอยากสืบสานตำนานนะครับประเพณีนะครับขึ้นบ้านใหม่แบบไทยอีสานนะพี่น้องครับอีสานว่าอีสานธรรมดาเด้ขึ้นบ้านใหม่แบบไทยอีสานโบราณนะครับ ขึ้นนะครับแบบใดเหรียญอันนี้สิได้โปรยตอนใดนะครับเนาะ เป็นยังจึงได้โปรยบางตำรานี่มีอย่างแน่เด้อพี่น้องเด้อมีหลายอย่างนะครับเนาะครูอ้วนเลือกที่จะใช้ปลาตะเพียนจะเฮ็ดเป็นดอกไม้ก็ได้เฮ็ดเป็นหยังก็ได้นะครับเนาะแต่ครูอ้วนอยากใช้ปลา เพราะว่าปลาเนี่ยมันแทนความอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้อง อ้าวสำหรับวันนี้เนาะ14 กว่านาทีแล้วดึกแล้วด้วยนะครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ปลาเงินปลาทองนะพี่น้อง ยังไงก็นะครับนอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูอ้วนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องครับให้อยู่ดีมีแห้งกันสู่ขู่สู่คนเอาแม่ อวยพรเลยครับดึกๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เย็นแม่เย็นแล้วนั่นอันบ่ได้นะครับเนาะเอ้าไหนหันหน้ามาโบกมือที่ครอบครัวเรา นะครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนครับ